มาถึงช่วงที่สองของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับเรายังมีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่จะมานำเสนอกันอีกเช่นเคยครับใน
ครับ
ค่ะ
เบรกนี้เรื่องฮอตฮิตนะครับเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องราวอะไรครับ
โอ้ตายแล้วยิ้มก่อนเลยค่ะก่อนจะอ่านข่าวนี้
ทำไมฮะ
ทำไม
ค่ะต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของการพูดไม่ชัดเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายค่ะ
ยังไง
พูดไม่ชัดเหรอฮะ
ไปดูกันที่ข่าวนี้ค่ะตลกมากเลยอ่ะเล่นเอาวุ่นวายกันทั้งบางค่ะเมื่อนายจ้างเนี่ยได้รับแจ้งเหตุจากลูกจ้างชาวพม่าวัยสามสิบแปดปีบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้บริเวณบ้านพักหน้าโรงงานแห่งหนึ่งที่บ้านแม่ตาวใหม่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ฮะ อืม โอ้โหดงพม่า
ทีนี้เลยก็เลยแจ้งความไปยังที่สำอ่าสถานีตำรวจภูธรแม่สอดใช่ไหมคะโดยทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ประสานทีมกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็รถดับเพลิงค่ะไปยังสถานที่เกิด
ฮะ
นี่
เหตุ
อ่า
มันเรื่องใหญ่มาก
เรื่องใหญ่มากไฟ
เรื่องใหญ่
ไฟไหม้โรงงานด้วยนะ
ไหม้แต่พอไปถึงค่ะกลับไม่พบเหตุไฟไหม้ดังกล่าวค่ะจากนั้นเนี่ยก็พยายามขับรถดับเพลิงเนี่ยวนหาแล้วก็สอบถามถึงเหตุการณ์ไฟไหม้
อ้าว อืม
ทำให้คนในหมู่บ้านเนี่ยแตกตื่นเกิดความวุ่นวายเข้าไปอีก
อือหือ
อ้าว
อ๋อสุดท้ายค่ะก็แค่ไฟดับเท่านั้นค่ะ
อ้าว
เดี๋ยว
หลังจากสอบสวนเขา
ไฟ
ไฟหมับ
ไฟ
ไฟดับ
กับไฟ
ดับ
ไฟดับกับไฟไหม้มันคนละเรื่อง
ไฟฟ้าดับเนี่ยนะ
ใช่ มันมีมันมีมันมีเรื่องราวเดี๋ยวเล่าต่อ
เออยังไง
อ่า
อ่า
ยังไงยังไง
ได้ได้ได้
หลังจากสอบสวนค่ะพบว่าลูกจ้างชาวพม่าเนี่ยพูดกับนายจ้างไม่ชัด อ๋อโดยแจ้งว่าไฟมามาไฟมามา
อ้าว เฮ้ย
แปลว่าไฟ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ดับ
อ๋ออ๋อเหรอ
ไฟไหม้มาแต่ว่าฟังเหมือนกับว่าไฟไหม้
อ๋อ
อื
ใช่ใช่แปลว่าไฟดับใช่ไหมคะแต่เสียงและสำเนียงคนฟังเนี่ยฟังแล้วจับใจความได้ว่าไฟไหม้หมดไฟไหม้หมด
ม
เดี๋ยวมากันหมด
ก็คือว่าไฟไหม้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยทำให้นายจ้างเนี่ยก็รีบโทรแจ้งเหตุดับเพลิงค่ะแล้วก็สร้างความวุ่นวายตามที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ
ซะอย่างนั้น อือหื
ไฟไหม้มาไฟไหม้มากับไฟไหม้หมดนี่มันคนละคำกันไหมคะมันคนละแบบ
อ คนละคำนะ
คนน่าจะคนละครับ
ไฟมามาคำ
เอออาจจะเป็นไปได้
เออ
ไฟมามา
เดี๋ยวพาไปบ้านผมสมุทรสาคร
เออเออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เป็นไปได้ใช่ไปบ้านไปบ้านคุณกิตินันเลย
หน้าดิฉันได้มากเลยใช่ไหมโอเค
แหมแต่ แต่พี่พี่ชาวพม่าเขาก็ไม่ผิดนะเออ
อื
ก็พูดไม่ชัด
เพราะเขา
ม
นะ
เออนะ
นั่น
นะคะ
ครับไม่ใช่
แหละ
มันจะไม่ใช่ภาษาของเขา
มันก็เลยวุ่นวาย
ฮะ
นะครับเขาก็อาจจะพูดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
กันไปนะคะ
นิดหน่อยนะฮะอืม
นะครับ ต่อกันที่เรื่องราวนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับผมอ่านข่าวนี้นะทุกคนจะต้องร้อนตามผมไปแน่ๆเลยฮะ
อืมอืมอืม ทำไมคะ
ยังไง
แค่ดวงอาทิตย์ดวงเดียวยังไม่พอซะแล้วนะครับเขามีการทดลองฮะ
ทำไมอ่ะมันมีอีกเหรอ อ๋ออ๋อ
ดวงอาทิตย์เขาสร้างเครื่องจำลอง
ฮะดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์ปลอม
อ่า จำลองจำลองดวงอาทิตย์เลยฮะ
สร้างมาทำไมคะ
โอ้โห นั่นน่ะสิ
อ่าเขามีเหตุผลของเขาครับ
ฮะ
โดยทางด้านของทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันครับกำลังเปิดเครื่องพระอาทิตย์เทียมฮะ
อืมอืมอืม โอ้ my god
ฮะภาระอาทิตย์เทียม
และที่สำคัญคือที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ
โอ้โห
แค่นี้ยังรอไม่พอเหรอคะ
อ่าพระอาทิตย์เทียมที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเครื่องนี้มีชื่อว่า
นั่นน่ะสิ
ซินไลท์ครับ
อื
ซินไลท์
ม
เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ประกอบด้วยเครื่องฉายสปอตไลท์ที่ให้ความร้อนสูงนะครับ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
อืม
เครื่องครับ
โอ้ my god
ซึ่งจะสร้างแสงที่เข้มข้นกว่าแสงธรรมชาติในโลกถึงหมื่นเท่าเลยนะฮะ
อืม
และสามารถสร้างความร้อนสูงประมาณ
Oh my god
สามพันห้าร้อย องศาเซลเซียสครับคิดเป็น
ค่ะ
สองถึงสาม เท่าของอุณหภูมิในเตาหลอมเหล็กครับ
อื
โอ้โห
หากเข้าไปในห้องห้องทดลองนะครับ
ม เป็นยังไงบ้างคะ
ที่เปิดเครื่องนะฮะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยครับว่าสภาพชีวิตจะเป็นยังไงนะฮะ
เออเออเออ
ซึ่งเป้าหมายนะครับอย่างที่อย่างที่คุณสงสัยกันนะฮะคือการสร้างตัวเลือกต้นกำเนิดแสงสำหรับเป็นพลังงานทำปฏิกิริยาผลิตเชื้อเพลิงไฮโดรเจน
ค่ะ
อ๋
ครับ
อื
ใช้เป็นแหล่ง
ม
อ
เชื้อเพลิงของเครื่องบินและรถครับ
ค่ะ
แม้จะใช้พลังงานอย่างมากครับเปิดเครื่องเนี่ยสี่ชั่วโมงเท่ากับการใช้ไฟฟ้าในบ้านหนึ่งปีเลยนะฮะ
อืม แง่ล่ะโอ้โหขนาดนั้น
โอ้โห ก็มันใหญ่มากเลยนะคะ
นั่นน่ะสิ
อ่าแต่เขาก็หวังว่าอนาคตนะครับแสงอาทิตย์ตามธรรมชาติเนี่ยอาจจะผลิตไฮโดรเจนด้วยวิธีการแบบปลอดคาร์บอน
เออ
โอ้ครับ
เออก็มีอาจจะคือเป็นนวัตกรรมใหม่
อืม
อื
เป็นการศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะครับที่แบบว่าโอ้โหผมแค่เห็นก็ร้อนแล้วอะ
ม
เออแค่ได้ฟังก็ร้อนแล้ว
ร้อนจริงๆ
นะ
จริงๆค่ะ
แทบจะไม่
เออ
เออเออ
อยากออกไปข้างนอกเลยทีเดียวนะครับ
ครับผมปิดท้ายนะฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกบวกนก
นก
นก
นกบวก
บวกนก
บวกนก
นกเป็นนกบวกนก
วู้วู้ไม่ใช่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
หลีดเก่าหลีดเก่า
คือเอาเหรอเป็นลีดเหรอไหนขอท่า
หลีดเก่า
ไม่ใช่
หน่อยดิ
ขอท่าหน่อยสิ
ไม่มีอ่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนกยักษ์นะฮะ
มี
อ่าฮะ
ชนกับนกจริงอ่า
เวอร์เวอร์ เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
นกนกยักษ์คือเครื่องบินใช่ไหม
ใช่ครับเครื่องบินชนกับนกจริงๆแล้วปรากฏว่า
อ่าฮะ นกตาย
ทำ นกแบบบุบไม่ตายแต่บุบ
หืม
บุบเยอะเลยนะฮะคุณดรงค์ครับไปดูข่าวนี้กันเลยครับอ่าเครื่องบิน
งงครับ
ยังไง
เครื่องบินของสายการบินอินเดียไปชนนกกลางอากาศจนจมูกเครื่องบินนะฮะเกิดรอยยุบขนาดใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็สายอากาศเรดาร์พังเสียหายแต่
โอ้ my god
แต่กัปตันก็ยังสามารถนำเครื่องลงจอดอย่างปลอดภัยที่ท่าอากาศยานในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่ถึงกระนั้นนะฮะทางสายการบินจำเป็นจะต้องยกเลิกปลายทางต่อไปของเที่ยวบิน
อืม
เนื่องจากนกไปก่อความเสียหายแก่จมูกเครื่องบิน
ค่ะ
เช่นเดียวกับสายอากาศเรดาร์แต่ทางสายการบินก็ยืนยันว่าจะสามารถซ่อมแซมมันได้ทันเวลา
ครับ
อืม
สำหรับการเดินทางเที่ยวต่อไปจากลอนดอนสู่อัมดาบาดของอินเดียนะครับด้วยผู้โดยสาร ห้าสิบ คนที่ถือตั๋วปลายทางท่าอากาศยานนวกได้รับการอำนวยความสะดวกให้ไปเที่ยวบินลำอื่นแทนนะฮะ
โหแต่นกตัวใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเรา
อืม
นั่น
ว่า
ไม่ครับ
น่ะสิ
คือคุณต้องเข้าใจว่าเครื่องบินเนี่ยบินด้วยความเร็วสูง
ความเร็วใช่ไหม
เร็วสูง
นะครับบางทีเนี่ยคืออาจจะแบบว่านกอาจจะแบบว่าบินด้วยความเร็วที่แบบไม่ได้สูงมากไงแต่แบบการปะทะไง
อืมอืม ชนกันเปี้ยง
อื
เออก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ม
แล้วนกเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้
อันนี้ผมไม่ทราบ
นั่นน่ะสิฮะ
เหมือนกันครับ
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องราวข่าวเด็ดที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับ
อย่าลืมนะครับคลิกเดียวรู้เรื่องอ่าน Manager Online สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ